ฮนาดูเซต สวัสดีครับ เป้จากช่องเป้บัมครับ วันนี้ผมมาเป็นตัวแทนขอ breakdown นางสาววันดากับนายวิเชียนตอนที่ หนึ่ง หลาย ๆ อย่างเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ ในคลิป preview และก็คลิป spoil Reaction ตอนที่ หนึ่ง ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูกันได้ใน channel เราเลยนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมา breakdown ทุบรายละเอียดให้มันแตกละเอียดเลย มาดูกันว่ามี อีสเตอร์ Egg อะไรบ้าง เริ่มเลยนะครับ โอ้โห เปิดหัวมาที่ Title Card นี่ก็อัปเดตจาก Avengers Endgame มาหลายซีนเลยนะครับ มีทั้งซีนที่ Captain America ได้จับค้อนโมเนีย ซีนที่ Tony Stark บอกว่า I am Iron Man แล้วก็ snap นิ้วนะครับ มีซีนที่ Bucky อยู่กับ Rocket มีซีนที่ Scarlet Witch ใช้พลัง แล้วก็มีซีนที่เหล่าสาวๆของกลุ่ม Avengers มารวมตัวกันเป็นครั้งแรก ไปต่อนะครับ สังเกตได้ว่าป้าย for sale หน้าบ้านของ Wanda กับ Vision เนี่ย มีรหัสเลข เจ็ดสามสอง อยู่ที่หน้าบ้าน มันคือรหัสของเมืองนิวเจอร์ซีย์ครับ ของประเทศสหรัฐอเมริกา และแคมป์ลีไฮ Army Base เนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้ ซึ่งก็มีสิทธิ์ว่า เอ๊ะ Pocket Reality ที่ WandaVision เนี่ย อยู่ตอนเนี้ย คือแคมป์ลีไฮหรือเปล่า แคมป์ลีไฮคือสถานที่ที่เราทดลองกับสตีฟโรเจอร์สเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เป็นต้นกำเนิด Origins ของกัปตันอเมริกา เคยได้พูดเอาไว้แล้วนะครับ ใน spoil ตอนที่ หนึ่ง ว่าเป็นซิทคอมยุค หกสิบ ห้าสิบ เนี่ย คล้ายๆเรื่อง The Dick Van Dyke Show จากมุกนี้เราจะเห็นเลยว่า homage มาเลยเต็มๆ คือ The Dick Van Dyke Show เนี่ยเขาสะดุดเก้าอี้ แต่วันด้ากับวิชั่นเนี่ยเดินผ่านทะลุเก้าอี้ไป แล้วก็จะสังเกตได้ว่าฟอนต์ตัวหนังสือในการใช้ Title Track เนี่ยคล้ายเคียงกันมากไปต่อครับ อ่า ซีนนี้คือซีนที่วันด้าถามวิชั่นว่าจะกินอะไรไหม วิชั่นก็ตอบว่า oh I don't eat food คือผมไม่กินอาหาร ซีนเนี้ยอิงมาจากซีนใน Civil War ครับ Captain America Civil War ที่วันด้ากับวิชั่นเนี่ยคุยกัน และวิชั่นก็บอกวันด้าเป็นครั้งแรกว่าผมไม่กินอาหาร ไปต่อครับ อ่า ซีนนี้เป็นซีนที่วันด้าเล่นมุกว่า my husband and his indestructible head indestructible เนี่ยมีความหมายว่าทำลายไม่ได้ คือทนทานมาก ไร้เทียมทาน อาจจะอิงไปถึงซีนใน Avengers Infinity War ที่วันด้าเนี่ยพยายามจะทำลายเม็ด Mind Stone บนหัวของวิชั่น แต่ว่า ทำลายได้ยากมาก เพราะว่า Infinity Stone เนี่ยมันแข็งแกร่งเหลือเกิน และอยู่บนหัวของวิชั่นก็ Indestructible Head แต่ว่าพอธานอสมาหยิบเท่านั้นแหละปึ๊บ โอ้โห Indestructible Head ที่ว่าทนทานแค่ไหนก็เละครับ เละไปต่อครับ จากในหนังสือพิมพ์ที่วิชั่นถืออยู่เนี่ยจะเห็นว่ามุมข้างล่างเนี่ยมันจะมีโฆษณา lobster อยู่ lobster นี่ก็เอามาขยี้มุกเยอะเลยในตอนที่ หนึ่ง ซึ่งผมกับบัมเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วในตอนที่เรา spoil นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูใน channel เราได้ อ่า แล้วก็คุณป้าข้างบ้านมาแล้วครับ Agnes Agnes นี่เราก็ทั้ง preview ทั้งอะไรไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูใน channel เราได้ เราจะพยายามไม่พูดข้อมูลเดิมซ้ำนะครับ อ่า แล้วก็ตรงเนี้ยมีจุดที่น่าสนใจอยู่ คือเป็นจุดที่ Agnes เนี่ยทักวันด้าว่า Wanda charmed charmed เนี่ยมันหมายถึงว่าดูดี น่ารัก มีเสน่ห์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นกิมมิคที่เล่นกับคำว่า the spell of a witch that entrances you is a charm มันมีอีกความหมายหนึ่งก็คือ พวกแม่มดเนี่ย เวลาเขาเสกเวทมนต์ใส่คุณเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า charm ก็ได้ ซึ่งซีนที่ Agnes เอาสับปะรดมาให้เนี่ย จะสังเกตเห็นว่า costume เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ จะมีคล้ายๆ cape หรือผ้าคลุม อยู่ที่หัวไหล่เป็นสีดำ อันนี้ก็จะคล้ายๆ ชุดใน comic ของ Agatha Harkness เลย ซึ่งดูแล้ว โอ้โห ใกล้เคียงกันมาก แล้วก็สำหรับนิตยสารที่ Agnes เอามาเมาส์มอยกับ Wanda นั้นก็คือ Glamorous ซึ่งในโลกจริงๆนะครับ มีนิตยสารชื่อ Glamour อ้างอิงมา Glamour เนี่ยก็จะเป็นนิตยสารผู้หญิงที่พูดถึงเรื่องเรื่องผู้หญิงผู้หญิงนะครับ เมาส์มอย ซึ่ง Agnes เนี่ยเอาตรงเนี้ยมาคุยกับวันด้าว่าทำยังไงที่จะ seduce คือหมายถึงว่ายั่วยวนวิชั่นได้ Agnes เนี่ยพยายามจะทำยังไงก็ได้ให้วันด้าเนี่ยท้อง พอพูดถึงเรื่องท้องนะครับ จะเห็นได้ว่าหนังสือพิมพ์ที่วิชั่นถืออยู่ในซีนต้นเรื่องนะครับ หัวข้อข่าวเนี่ย คือธีมในตอนที่หนึ่งเนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเยอะเลย อ่าซีนนี้ขอโยงนิดนึง คือตอนที่ Agnes เนี่ยเข้ามาช่วยวันด้าทำกับข้าว เธอบอกว่า โอ้โห I know you in a pinch so this menu can be done in a snap คือรู้ว่าเอาตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่ แต่ว่าเมนูเนี้ยแค่ดีดนิ้วทีเดียวเนี่ยก็เสร็จแล้ว snap เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าอิงถึงอะไรอ่ะสำหรับพวก Easter egg ที่ซ่อนอยู่ใน commercial Toastmate สองพัน เราพูดไปหมดแล้วนะครับใน Spoil WandaVision ตอนที่ หนึ่ง ย้อนกลับไปดูใน Channel เราได้เลยอ่าสำหรับฉลากที่ขวดไวน์นะครับ เขียนว่า Maison du Mépris Maison เนี่ยภาษาฝรั่งเศสเนี่ยแปลว่า house หรือแปลว่าบ้านนะครับ เขาก็เลยมโนกันว่า ไอ้ฉลากที่ขวดไวน์เนี่ยจะโยงไป comic คือ House of M หรือเปล่า เพราะว่านี่มันก็ใกล้เคียงเนี่ย Maison du Mépris เนี่ย เมอเนี่ยมันตัว M อยู่แล้ว House of M อ๋อนี่ ขอพูดถึงเพลงนิดนึง เพลงที่วิชั่น ร้องตอนดึงความสนใจจากภรรยา ของเจ้านายตัวเองนะครับ ก็ Yakety Yak Don't Talk Back มันเป็นเพลงที่ตอนซีนในออฟฟิศตอนต้นเรื่องเนี่ย เพื่อนเขาเนี่ยก็เปิดเพลงเนี้ยอยู่บนวิทยุบนโต๊ะ เพลงนี้เป็นของวง The Coasters นะครับ เป็นวงเก่าโบราณเลย ยุคนู้นเลย อ่า มาถึงซีนตอนจบ อันนี้เราพูดไปเยอะละ ใน สปอย WandaVision ตอนที่ หนึ่ง อ่า พอพูดถึงหน่วยซอส หน่วยซอสเนี่ย เราพูดถึงไปแล้วในคลิปที่เรา preview WandaVision นะครับ อยู่ใน channel เราย้อนกลับไปดูได้ ทีนี้จะขอพูดนิดนึง เพราะใน comic เนี่ย ตัวย่อของ S W O R D เนี่ย มันย่อมาจาก Sentient World Observation and Response Department แต่ว่าใน MCU เนี่ย ในซีรีส์เนี่ย เปลี่ยนครับ จาก S W O R D เนี่ย เปลี่ยนเป็น Sentient Weapon Observation Response Division ก็เลยวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ หรือหน่วยซอสเนี่ย จริงๆที่ที่ต้องมามอนิเตอร์วันด้าเนี่ย คือวันด้าเนี่ยเป็นอาวุธ ที่มีอันตราย ต่อโลกหรือเปล่า อ่า ตรงนี้มี Easter egg สำคัญเลยครับ เขาจะเขียนว่า directed by Abe Brown ใน comic เนี่ย เขาจะเป็น character ชื่อว่า Black Tiger ครับ ซึ่ง Black Tiger หรือ Abe Brown จริงๆ เนี่ย ชื่อตัวละครเนี้ยเคยปรากฏใน MCU แล้ว ในเรื่อง Spider-Man Homecoming ครับ เป็นเพื่อนของ Peter Parker คือคนนี้เลย ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย MCU จะเอาตัวละครนี้มาเล่นต่อหรือเปล่า อ่ะเครดิตตอนจบ คืออันนี้ใช้อิงจากเทคโนโลยีในโลกจริงครับ คือเป็นสี อาร์ จี บี Red Green Blue อ่ะสำหรับทิ้งท้ายไว้นะครับ จะมีหนัง ภาพยนตร์ใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำอยากให้ไปดูกัน มันมีบางอย่างบางสิ่งเนี่ย คล้ายๆกับที่ WandaVision เนี่ยของ MCU เนี่ย เอามาเล่นคือเรื่อง Pleasantville เป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ลองไปหาดู มันจะมีบางอย่างเนี่ย คล้ายคลึงกันอยู่ และก็อีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำให้ดูนะครับ คือเรื่อง The Truman Show หนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหมือนกัน อันนี้ก็มีบางอย่างบางกิมมิกเนี่ย คล้ายๆกับ WandaVision อยู่ ก็สำหรับ วิดีโอคลิป Breakdown WandaVision ตอนที่ หนึ่ง ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามตอนที่ สอง ได้ต่อไป แล้วก็ช่องของเราเป้บัมฝากด้วยอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันได้ แต่ต้องไม่บูลลี่ สวัสดีครับ